แซ่บๆสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีในในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สมพรสินเขียว สวัสดี ตำดูดโป้เนี่ยน้ำครับผม กินคือเก่าครับ เด กินคือเก่าครับ พันกุ้งครับผมเมียงกุ้งครับมื้อนี้ อืม เมียงกุ้งครับ มีกุ้งสดแล้วก็กุ้งลวก กุ้งลวกเด้งๆครับ กุ้งลวกเด้งๆนะครับ นี่กุ้งลวกเด้งๆ สวัสดีนะครับเด้อ หัวเปียก ไปเซเว่นมาเมื่อกี้นี่ครับ ฝนตกลิ้นโอ้ย ตกกระตกคักตกแน่เบิดมื้อ บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว ตก ตกคักตกแน่ มาครับ คำแรก ขออนุญาตพัน เมียงกุ้งครับผม ที่เขาแรงแล้วครับนี่ แล้วแรง บางแรงบางบางหาโมงแรงเนี่ยก็กินไปรอบนึงแล้วครับอันนี้รอบ ก่อนนอนครับรอบนี้ก่อนนอน ใส่ครับ หมกหมกปลานิลครับหมกปลานิล แซ่บแซ่บหมกปลานิลมันก็ได้นี่ครับผม เมียงกุ้งครับเมียงกุ้ง ใจเย็นๆต้องเฝ้าเนาะครับเนาะ นี่ พันครับพัน ใส่ผัก เติมผักเข้าไป หลายๆอย่างครับผม แล้วก็แจ่วครับผมแจ่วซีฟู้ด ใส่เลยครับ ราด <coughs> มักเผ็ดมักจางมักเค็มปรุงเอาเด้อครับเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตอาปากกว้างๆครับ อืม อืม แจ่วเผ็ด ผักเกษตรน้ำ ผักเกษตรน้ำครับ ผมอยากสดแก้วน้ำ กินได้เบิดเลยผักเกษตรน้ำกรอบ มันอ่อนครับ อ่อนแล้วมันยืดมันมาขายให้ มา คำต่อไปครับ ร้านตำดูดโป้ก็มีขายเด้อพี่น้องเด้อ ที่ร้านตำดูดโป้ก็มีนะครับ ฝนตกแดดออก ส่งคือเก่าครับผม ลูกค้าหลายคนทักมาถาม เพิ่นบ้านฝนตกเพิ่นยันบ่ส่งให้เพิ่น ตรงอยู่ครับผม อาจจะติดขัดจักหน่อย พยายาม เร่งให้อยู่ครับ เร็วอะไรกันยันเบรกบ่อยู่ <laughs> ถนนกับเปียก ตกมันตกโดนแล้วจนมันเป็นไอ้มันมึนไหมครับ ก็ถือแดดตั้งแต่เนาะ เป็นอาทิตย์เดียว นี่ครับมื้ออื่นก็เปิดที่เก่าครับ ส้มตำปลาเผา เอื้อนก็ขอบคุณ เพิ่นมาจองไว้แล้วยี่สิบท่านครับผม แล้วก็ไปส่งไอ้ ทางโรงเรียน น้องโดเพิ่นก็จองสั่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขออนุญาตอ้าปากกว้างๆอีกครับ อืม อืม บักพริก แก้วเผ็ดครับ อืม แก้วเผ็ด ใน YouTube ก็บ่ได้ลง คลิปยังโดนละ อย่าคลิปนี้แหละครับไปลงน้ำ YouTube ฝากไปเบิ่งเด้อพี่น้องเลย เพิ่นบอกว่ายังไงว่าพี่น้อง คือในคลิปเลี้ยว <laughs> เฮ็ดไปสั่นล่ะครับ ตามกระแส อย่าไปซีเรียสครับผม ซีเรียสแต่น้ำฝนนี่ก็ไม่แห้งแล้ว <laughs> มักไปมักมันครับ มาพี่น้อง เด้งๆ อืม ผักเกษตรไหม ผักที่อยู่ข้างเนาะ นะครับเงาๆกินได้เบิดได้เนี่ย อืม ออนเบิร์ด น้องคำนี่พอ จุ่มเลย ขออนุญาตใส่ขออนุญาตคำก่อนครับ มาเด้อครับเด้อ กินเป็นตะแซ่บแค่น้อย แซ่บอยู่ครับผม กินให้พี่ให้น้องเบิ้งมาสั่นละครับผมอยู่ร้านตำดูดโป้มีขายนะครับเด้อ ตำดูดโป้อำเภอโซ่พิสัย เอฟ ซี ครับโอ้ สวัสดีหัวหน้า สบายดีบ่เนาะ หัวหน้าป้อม มาครับพันอีกคำนี่ ได้ยังกินข้าวเลี้ยงเนาะหัวหน้า กินข้าวเลี้ยงกับยัง นะครับ พันบาทเอง คำนี้ขอใส่กุ้งสองตัวเลยครับ มาเด้อครับเด้อกินเป็นตาแซ่บเนาะมาสันแซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ครับผม นี่ เจ้าสุดยอดอีหลีครับ เผ็ดเปรี้ยว ได้การเลย ขออนุญาตอ้าปากกว้างๆคือเก่าครับ อืม ฝนก็ตก เบิดมือเบิดคืน ฝนก็เลย ไปใช้ก็บ่ได้ไปใช้ก็ยาก ยากกับน้ำฝน เขาก็ตายเบิดครับ ทางหนองบัว น้ำแกงขึ้นเด้อ เรียบร้อย แต่ว่าปลาก็หลายครับ ได้ยังเสียยัง เริ่มมีอาการแล้วครับ เผ็ดบัดนี้ อืม จุเลยครับ กุ้งจุ พริกไหมเบิ้งรส สิบ่ให้เผ็ดจังได้บักพริก แดงบัดนี้ อืม มาเด้อครับเด้อ กุ้งเด้งๆครับ นี่ลวกครับ ฝนบ่เซาแล้วตกจนจนหัวเปียก หัวบ่แห้งจักเที่ย วางฮอดวันที่สิบเก้านะครับ ปาด ปัดแถวชัยภูมิบัดแห้งบัดนี้ อืม ครับ บ้าเพชรนะแห้งสดเอาสดเอาแก้วก็เลย <laughs> ผักเกษตรอ่อนๆครับนี่ อืม เอาอีกคำหนึ่ง คำสุดท้าย เผ็ดแล้วครับ อืม สำหรับคลิปนี้อะ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ผมมีหยังหลายครับ เมี่ยงกุ้งครับเมี่ยงกุ้ง เมี่ยงกุ้ง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ สบายๆชิวๆยิ้มแรงครับผม ขอบคุณครับ